เอานี่เอา
อ่ะพี่น้องคลิป2 EP 2
เออเอาว่ากันไปว่ากันไปว่ากันไป
ทงนะทงบัดนี้ทำกับข้าว
อันนี้อันยุตานี่ซื้ออั่งเปาเท่ากับ ถ่ายไปเลย
ทำข่าวพี่น้องทำกับข้าว
เอาเดี๋ยว อย่านั่งเคี่ยวไหม
อิหยัง ยังยานางเคี้ยวออกเด้อใส่ยานางอยู่ใส่
มกแล้วมกแล้วอันนี้
ปกติ
มกใส่ผักหวาน
แค่วัดโลหนึ่งถึง
เออ
ตลอด400
700พุ่น
700 บาท
อันนี้มันเครื่องโลบนหรือโลหนึ่งวะ
บ่ฮู้คือกัน
ครึ่งครึ่งครึ่ง
ลืม
ครึ่งเนาะ
ชื่อเฮพูนบ่ไอ้
เนียน
กดยะบังขี่โพยะบังเขาทายทางขี่
ลาบปาก คาเมลคาเมล
แต่มีผู้ใดอันนั้นไป
สวัสดี 54ท่านครับผม
ว้
เออ
เอ
า
อผู้ใดเข้ามาแล้วอัน
มาเลือดอัน
ว่ากันไปพี่น้อง
เกาะดำกระแสเกาะกระแสหมอลำนะครับผม
ขอกระเทียมบอลำ
เกาะกระแสหมอลำอยู่ผู้ใดวะคุณอยู่ด้วย
ก็แดนๆเด้อกอกระแสหมอลำ มันสิหลุด
บักหน้าซื้อมาบักลายอยู่ใส่
พอหมอลำเล่นรถไฟฟ้าผาดโผน
คนละเกาะหาม
<laughs> ที่นามี Wi-Fi ไหมนี่ มี Wi-Fi ไหม
เฮียไปไหม
คิดว่าไม่น่าจะ
<laughs>
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเขาเจเบิ่งปลาตัวนี้
เขาอยู่ใส่ละจำจะบาดกันนะหมกนี่
อันนี้เด้อนี่ห้าได้ใส่อันใดนี่
หมก หมกใส่ปลา
แต่ว่ามือกูคือแหล่คือแดงเถอะ กูบอกว่ามือแรกอย่าพากันเล่นอัน
มี
อย่าพากันเล่นอันสีแดงนะเล่นน้ำนั่นเล่นแป้งเล่นนั่น
เตาขึ้นยังไงอ่ะมันเป็นเตาเคอ่ะ
เล่นซอ
เอออันตั้งแต่พุ่นเด้ตั้งแต่เฮาซื้อพุ่นน่ะตั้งแต่อยู่
ในปลาเทปผักหวานเลย
จะจัก
ที่โตจะจัก
หวานจะปอกไปใส่ นั่น
มาเด้อปิ้งไก่บ้าน คิดว่า แต่เก่ามีแต่ไก่บ้านเด้เวลาปิ้งไก่อั่นก็ได้
จะว่าบ้านบ่บ้านบ้านไปเลย
บ่บานไปได้ดอก
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งพระเอกวัดต่ำแจว
อ่ะเพิ่นบ่บอกนำเฮาจักคนติ
แป้ง แป้งขูแต่ตำบักหุ่ง
เอออีบัดมึงเฮ็ดแป้งกูตะบักฮวงเด้อ
สวัสดีพระเอกน่ารัก
ผู้ใดแน่
เออ
ของแม่แขกนะ
สวัสดีครับ
อย่าไปหาเฮ็ดแป้งขูตะบักฮวง
ครับผมไม่เห็นบรรยากาศแบบนี้โดนแล้ววสันนิพันวามสวัสดี 97ท่านครับผม
อิหยังก่อ ขอบคุณครับ
บ่ฮู้จักความหาเฮ็ดแป้งขูตะบักฮวง
โอ้
<laughs> อีปามมึงเฮ็ดแต่เฮ็ดแป้งขูซะ ปามมึงเฮ็ดแป้งขู
ตามแบบบ่ซิมเลยอีปอยจัดการเลยนี่
พยายาม
อืม
กินฝีมือลบมา
ฮะ
ครับกินส้มตำ
บ่ใส่บักกอกได้บ่
<laughs> ไม่ใส่ให้มึงได้นี่ใบใส่เลยเอามาซิมมาบ่า
จะมากินเหรอ
<laughs>
ลาบพานมาสนิเพิ่นว่า
บ่
ลาบพานมาเพิ่นว่า
ลาพาน
บ่เป็นตาแซ่บ
พี่ปาล์มกินฝีมือลบไหม
ถ้าไปพี่ปาล์ม
เออนี่คือหยังใส่หยังอีก
ฮื้อนี่ฮื้อหยัง
คือหือแบบไหนหือ
สมจังน้อยเนาะอืม
ส่งมาต้อง
สมจักหน่อย
น้ำปลาแดก
แสดงสมจักหน่อยแสดงว่าบ่สมบ่สมอัน
เดี๋ยวชิมแล้ว
มันเปรี้ยว
บักน้ำหน่อยหนึ่งคนละตัว
สมจักหน่อยก็แสดงว่าสมโพด
อืมมันสม มันเริ่มสม
ผมจังหน่อยแต่อันนี้เดีย
พี่ปาล์มมัน
พอดีแล้ว
ได้แล้วใส่อีกนิดนึงก็ได้
ใส่ปลาแดกอีก
มันต้องเจอฝีมือลบไง
น้อยเดียว
หนีแน่เถาะ
อร่อยมากเลยเจอ
จะอร่อยอยู่ไสดอกบ่เคยตำให้กูกินจักเที่ย
อ้าแซ่บมากเลยนะ
ตำกูจนบอกว่าเซาเถาะอีหลบบ่คือดอกถ้าตำก็บ่ถ้าตำก็บ่คือ
โอ้ย
อย่ามาคุยอยู่หั่น
อันคุยกับพี่รถไฟนะครับพี่น้อง
เป็น หนังนี่ใส่อย่างนี้พี่
พ่อค้าส้มตำเก่าเนาะพี่ปอ
ไอ้รถไทยคุยกับแม่เพิ่นขั้นนึงนะ
พี่วัดหนังนี่ใส่อะไรเหรอ
สวัสดีครับผม
หนังอีก้อยโอ้ยเอียน
เอาหนังยังเกาะ หนังอีก้อยใด
โอ้ยอันก็ซื้อมากก็ว่าก็เสียนเอา
พี่ก้อย
เปิดมา
มา
อุ้ยโกดไข่โกดตักไข่มาอีสแน่
ที่ อะไรคืออีทแต่พี่ปอ
เอาขึ้นมาเนี่ย
ดื่ม กินไง
ดื่มทำไมไม่บอกว่าดื่มจะอีททำไม
ขึ้นมาเนี่ยเตงเตง
เสื่องเอาแต่แตงแสบบ่เป็นได
ฉันก็ลงอันปาดใส่ตังหน่วยหนึ่งอีหลีบักนาว
แสบไป
ได้แล้ว
ได้แล้วมันตัวมึงมาใหญ่มึงตำลายมันเหยาะมันมุน
สวัสดีครับพี่ชอครับสวัสดีพี่ชอด้วยนะครับ
นี่ละ มาเอาจานมา
โอ้ยโกดไข่ขอไข่แน่อยากจำไข่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นี่ปลาหลับให้มาแดงให้แล้วเนี่ยเหรอหั่นบักพริกแดงใส่
ปื๊ดปลาเดี๋ยวว่ามันหนังว่ามันเนี่ยปลาที่ไข่เบิดโตเลย
เร็ว
ปื๊ดไข่เบิดโต
หนังไข่ปลา
ปลาอีปามอีเป่า
อืม
มึงต้องซิมโคกนี่
ปื๊ดไข่ เบิดโตเฮ้งเดอะเบิดเบิดเบิดโอเบด
มาหั่นพริกแดงใส่กระแดงเลยกูเลยใส่เลย
มึงต้องกินมึงซิมให้กูก่อน
เดี๋ยวมาตำหูให้ก่อนเดี๋ยว
ไหนไหนลบขอชิมหน่อยแป๊บนึง
ตำหูให้จะครบมา
ช็อกโก้นี่ข้าวหนูอยู่ตรงนู้นไปกินข้าวอยู่
อืมอร่อยมาก
เอาไปเป่า
ต้องเป่าลูก
เอาข้าวเหนียวทางนี้
นะ
ขอชิมตับของคุณแน่
เอา
เอาสถานที่มันก็จะกว้างขวางอยู่เด้
อันยายออกดีๆนะเปียงก็จ้อมแคบแท้
เออ ไอ อันเฮ็ดให้มันกว้างๆนะ
สูน่ะยายกูน่ะอยู่พอดีแล้วมัน
อัน
ยับก็นี่กูกระตกห่าน
เออ
เชิมนี่แล้วมันตัน
แล้ว
บอลบยำมาหาไอ้เปา
โมอยู่นี่
เนี่ยจกเอาเด้อผู้ใดมือสะอาดทั้งชั้นมือบางแดงจึงอยู่
มานี่ยายไป
เดี๋ยวนี้สิก้อยสู้กินบัดบ่ตัวกินกับอันนั้น
ยาว
กินกับอันใด
ไอ้กับ
กินกับเราโอ้
โอ้ย
มาพี่โอม
คนมาพี่ก็ได้ลูกละ
เอา นี่หมกยางเนี่ยนี่
พี่ปอสวัสดีคนดูหน่อยพี่วัดนะ
สวัสดีครับ
ไปกินอะไรก่อน
หน้าพี่ปอทำไมเป็นแบบนั้น
เอาไปไหมลูก
เมื่อกี้กับมึงกับเป็นแบบนี้แล้วมึงล่างออกซื่อ
นี่ก็เอาตะไคร้
มากินข้าว
วัดประกาศตัวบักยาย
น้องช็อกโก้
ปลาคาบเตี่ย
หามขึ้นบัก
จ้ำม่ำจัง
แกน
ช็อกโก้ทำไมจ้ำม่ำจังทำไมช็อกโก้กินเยอะ
ตัวเนี้ยครับมันบอมันเลี้ยงบออันนี้เนาะว่าสิซื้อมาปล่อยไว้อีกอยู่ได้เป่า
ช็อกโก้อยู่นี่ สวัสดีแม่
ฮะ
ปลาคาบ
กันแล้วลูก
เอาจะว่าเอาปลาคาร์ฟมันยากสู้กินตัวนี้
สวัสดีครับ
บอปล่อยอัน
นี่ปลาอีนัวให้ใส่แกงอันนี้ก่อนเลย
ผู้ใดแน่เอิ้นชื่อแม่ๆให้
ใช้ติ๊บเขาอยู่ใช้ติ๊บเขามาแม่
ฟังน้ำแน่
ใส่เอามาใส่
เนี่ยใดแน่ผู้ใดเข้ามาแน่
ในงานนี้
เอามา
เอากินก่อนนี่
เอาเขาติ๊บหน่อยมาสั้นติ๊บนี่บ่ค่อยโอเคปานใด
เดี๋ยว จิ้มนิ้วสิบเข้า
นี่ทิปนี่ดี
ไม่ได้จบ
เขาไม่ร้าน
อืมยังรอกินอะไร
สวัสดีน้องอั่งเปาเนี่ย
ใส่แน่
เออติ๊บนี้ได้ติ๊บนี้ได้
ครับพี่อั่งเปานะครับผมแล้วก็
แข็งว่าล่ะเขาแข็งว่า
พี่นัทโซลตา
อืม
อ่ะแม่นจะเดี๋ยวเอาเหนือเป็นเหนืออยู่ติเหนือ
นี่อะไรบ้าง
บุรคนบุรคน
พี่ตน
จำคงแบงเลยเป็น
เปิดสกอร์ของเราแล้วก็เหลือ
แล้ว
น้อยตรงนี้นะจ้า
ใครอะเหลือพี่อมแอมเนาะพี่อมแอมพี่สุสายยายปามดแล้วก็ พี่อาจูพี่ขวัญกำลังจะตามมาทีหลัง
อืม อ่า
เอามาใส่นี่มั้ย อันนี้สิฟาด
ปลาไข่ปลาคือดีแห้งเบิ่งเพียง
เอานี่พวกที่เจ้า
มันเป็นปิ้งปลาที่ปิ้งไข่ปลา
หน่อยครับพี่ใหญ่ หน่อยสิหน่อยใส่อีกก็ได้โชคกันว่าหน่อย
มึงบอกว่าไม่ต้องมาถูด
เอาซ้ำอีกก็ได้เอาเอาวะ
เลย
ฮะ
บ่ออก
แม่งก่อนว่าไงก่อน
มึงบอกว่าไม่ต้องมาถูดว่าตัวก็ลงระบบกูกินเขาจะมาถูดปะ
บ่ออก
มึงเนี่ย
เบิ่งหน้าของเด้อ
เออเบิ่งหน้าเจ้า
เป็นยังไง
เมื่อนี้เขาครัวยาย
เรื่องมาถูดคักกว่า
กูตายแล้ว
หน้าเจ้าแดงกำอยู่
มึงส่องกระจกก่อนเนี่ย
โอ้นะใส่ หั่นพริกแดงให้งามเลย
ไอ้ช็อกโก้มันแลนอหย่างช็อกโก้กันเลยสัว
แม่แพ้ครีมลูกแพ้ครีม
น่ะน่ะน่ะ
แม่แพ้ยาสูด
เออ
ตามเสียง
อ้าหนาคือแต่หนาแพ้ยาสูดแท้
อุ้ยเบิ่งป้า
ขาเขา
เลิศแท้
ยังล่ะ
อันนี้น่ากินจังเลย
ที่แม่หมกอันนี้
เพื่อนเห็นไว้ไปทาเนี่ย
นี่บอก
ต้องสหแบบ
ตอนนี้ปลาก็เป็นอะไรเลย
ทำยังก่อน
ปลาก็เป็นมันแตกหอมปลาก็มัน ปลาโอ้ย
เขาป้าเขาป้า
กินข้าวปลาปลาอีหลี
ใจหน้าเจ้าภาพแทบช็อก
เดี๋ยว แซ่บแท้บ่นี่สู
หมอวะ
เออปานนั่นละ
หมอนุชมั้ง
ตำบักหุ่งซีว่าโดนฮู้ตุบุยอยู่อะอย่าง
เบิ่งแต่พระเอกโอมหนายังบ่ล่างอยู่
เสียบละ
นางมาเป็นมวยว่าพี่น้องเอ้ยสอง
อืม
ไทยลง รับเบิดขึ้นไทยลงกลุ่มขับติงในสู่
ถ่ายแล้วแต่ว่าท่านลงบ่นั้นว่าง
อันนี้มันจะก็
เอาพริกแดงมากกว่าท่านให้
ไข่ไหมเอาไข่ไหมลูก เอาไข่ไหม
สวัสดีคุณแม่ลาตีด้วยนะครับ
แม่มากินข้าวเด้อ
มองมากินข้าวเด้อ
จะก็ไม่เอาไม่เอา อันนี้อ่ะ
กับของน้องหมาแล้ว ปิ่งปลา
เบี่ยงปลาจำแจ่ว
อันนี้มันคือยังก่อนก็เอิ้นว่าผักหวาน
มกผักหวาน
มกผักหวาน
มกผักหวานใส่ ข้าวแดง
มันถักแกงไหม
มึงนะ นี่ กินกับตำบักหุ่งมา
ล้างทับกันได้ลูก
เพิ่นว่าบ่ล้างเพิ่นต้มแล้ว
เพิ่นต้มแล้วสะอาดแล้วบ่ต้องล้างแล้ว
แล้วแต่ต้องไปล้างให้ก่อนไหม กินน้ำล้าง
ให้ปลาจากอันเนี้ยบอก
นี่เพิ่งอันนี้ดิ
แม่นจากไข่ปลาคาเวียร์ไง
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวพร้อมเนี่ย
ตัวเดียวพร้อมยี่นั่นเบิดตัวนั่น ไข่ปลาคาเวียร์
ไม่ไปลูกไม่ไป
มันคือมากวะ
เป็นว่าอยากแปลงรุ่นเสื้อ
เด้อช็อกโก้
แป้งซื่อๆมันบ่ตายดอก
อ่ะมันกินแต่ยวนบ่
อืม
ทำไมปากพี่ปอมเป็นมันเป็นแบบ
สารแหน่ไม่ต้องอยากรู้
ไม่ใช่มันเป็นแบบไฮไลท์มันเป็นคอนเทนต์อะไรเลยยังไง
มันมีคอนเทนต์คอนเอยดอก
อ๋อมันเป็นสีแบบนั้นนะ
เขาท่าแหมเหมือนเศร้านี่ มึงก็คือกันอ่ะล่ะมึงข้างล่างออกซื้ออีพีกับซื้อโคก
เสียก็รอด
ปาดแดงกินง่ายลูก
สีไปสีมันไปเลย
เบิ่งแต่น้องปามมีกับน้องนัดที่ละเบิ่งก็เป็น
หวานมาก
ฮะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หนักเกียงต้องถึก
แม่
ทำไมได้พี่น้อง
ถึงย้อนลงน้ำ
แม่พี่น้องคุณ
วัดเรื่องพวกนี้เนี่ย
ตาไอ้ปลานิ่นตอดจุกบู
เอาลงนี่คล้องน้ำเป็ดเนี่ย
ทำไมหน้า
มันนี่พี่น้อง
ก็ว่าต้มหวาน
พี่วัดเที่ยวโดน
ตัวขัดตา
มันเป็นอย่างมันหนึ่งเรา
แซ่บ
เกือบสม
แซ่บอะไรกันที่ใหญ่ค่ะเขวัดเดี๋ยว
นั่นไหน
ท่านบ่ถ่ายคลิปก็คือพลาดมาเนี่ย
ออมแอมจุ90 โล90 โล
กำลังออกมาชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่า
มัว
เราออกมาจากบ้านแพง
มวยขวัญกับอีก ประมาณ100 โล
มาก่อนกินก่อนมาหลังกันกินน้ำก่อน
มาหลังอะกินเหล้าโอ้กินข้าว
สวัสดีคุณแม่การด้วยนะครับผม
แม่การสวัสดีครับ
จงบอกเรื่องเลยเลยมา
หืม
เอาเถอะ
แก้วนี่เป็นตาแสบเนาะ
อ๋อ
อันบ่ว่าอันนี้
คือมันมีบริเวณคือเรามาสาดน้ำเนี่ย
เออใช่ละสัว
ข้างใต้นั่นตั้งข้างน้ำเลยเนาะไปต่อ
โตแต่ขนาดว่าอยู่ในบ้านมาคักแล้วเด้อ มิดอิมซิมอยู่หน้าเดียวกัน
อันตั้งข้างน้ำไปคอนเทนต์เนาะแล้วก็ถ่ายสิไหมแล้วก็
มี เกิด
มีรถมา
น้ำแข็งหอดบะหมี่ซื้อใส่กับบะหมี่
อัน แลนพานแน่สิไหม
เอาบะหมี่น้ำก้อนมาสาว
บะหมี่น้ำก้อนหวา
มันก่อน
ตอนนี้ไม่ถุงละ300กับ
บะหมี่
บะหมี่
เซเว่นเซเว่นเดี๋ยว
เอามาน่ะคือกินเขาวบ่ห่วมผ้าหมู่นั่น ก็นั่งกินอยู่ผู้เดียวก็ยังบ่มีพี่น้องแท้สู
โอ้ย
คนไทยเขายังกินแต่ละคนไทยอ่ะ
เอาเขาบ่ห่วมหมู่ติสู
เขาอีนี่ครับ
เอาคลิปนี้ไว้สำนี้พี่น้องแล้วก็ต่อไปในคลิปซ้ำเด้อ
ต่อไปเขาไปขายลอตเตอรี่อยู่เมืองเลย
เอา อีแม่